ติดตั้งแพ็กเกจอย่างนานเลย รันไม่รู้จะนานแค่ไหน Multi Device File โอเค ผมเลือกเป็น Chrome โอเค Firebase ได้แล้วนะครับ ก็จะคงมาหน้าแรกนะฮะ สมบูรณ์ดีแหละ อืม เห็นไหมฮะ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าติดต่อ Firebase เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้นะผมจะมาสอนทุกคนนะครับ เชื่อม Firebase กับ Flutter แล้ว build เป็นเว็บนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผมด้วย เพราะว่าผมมาชอบลืมนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปกันลืมดีกว่า ถ้าเกิดว่าลืมก็กลับมาดูคลิปตัวเอง <laughs> ที่สอนเอาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์หลายๆคนนะครับผม ซึ่งผมหาคำตอบอยู่นานมากนะครับ จนมาได้คำตอบแล้วก็ตั้งใจที่จะทำเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองเอาไว้นะครับผม เริ่มกันเลยนะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างโปรเจกต์ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าฮะ สร้างโปรเจกต์ใหม่ไปเลยนะผมลองตั้งเป็น Flutter Application สอง แล้วกัน Build Web แล้วกันนะอ่าโอเค Enter ไป โอเคครับ ทีนี้เราก็จะได้โปรเจกต์แบบเปล่าๆขึ้นมาแล้วนะฮะ <laughs> คือสังเกตได้ว่าเรามีแค่ไฟล์ main dot dart นะ อ่าฮะ โอเค ทีนี้เรามีโปรเจกต์แล้ว เราก็จะไปสร้างโปรเจกต์ของ Firebase เหมือนกันนะ ต่อมาก็สร้างเลยครับ add project เลยครับ ผมก็สร้างไปเลยนะว่าเป็น test build web เนี่ย B U I L D อือฮึได้หรือเปล่า ไม่ได้นะ test web แล้วกัน โอเค อือฮึอ่าทดสอบแล้วกัน โอเคครับ เหมือนจะมาเรียบร้อยแล้วนะ กด continue ไป มันก็จะเด้งมาที่หน้าโปรเจกต์เราเลยนะครับ แต่เราเนี่ยเวอร์ชันเว็บนะครับ เราก็ไปที่สัญลักษณ์นี้เลยฮะ เว็บครับผม กดเข้าไป กดสร้างมันเลยนะฮะ my web app อ่าโอเค แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยครับ my web ทดสอบไป register ไปอืม โอเค เราจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะ เป็นตัว use script tag เอานะครับผม กด copy มาทางดุ้นเลย copy หรือมาตรงนี้ก็ได้ มาวางในเว็บนะครับ index นะ มาวางต่อจากสคริปต์ชุดด้านบนนะครับ กดวางลงไป โอเค แล้วก็กด Command S กด Save ไปครับ เรียบร้อยแล้ว กดต่อไปฮะ ทำไมมันเร็วแปลกๆ <laughs> เฮ้ย เร็วไปเปล่า เอาใหม่นะ ผมกดเว็บนะฮะ my web อือฮึกด also Firebase hosting for web app แล้วกัน โอเค กด next แล้วก็มันบอกว่า npm install ขีด g firebase ขีด tools copy มา มาวางใน terminal นะครับ วางได้ไหม อืม ดูดีมีอนาคตนะ <laughs> เดี๋ยวรอมันโหลดจนเสร็จเลยนะครับ อือฮึอ่า ถ้าเราทำเสร็จแล้วกด next ต่อไปนะครับ มันบอกว่ามาที่ Firebase Login copy มานะ อันนี้มันเสร็จหรือยังเนี่ย ไม่รอแล้วกันนะครับ เปิด Terminal ชุดใหม่มาเลยแล้วกันนะ <laughs> เอาไป ต่อเลยครับ Firebase Login กดไป ถือว่าเครื่องผมนี่แอบงองแงเหมือนกันนะเนี่ย ช้ามากเลย โอเค มันก็บอกว่า Firebase Login แล้วนะครับ เป็น Gmail ของผมนะ ต่อไปครับให้บอกว่าอะไร Firebase Init นะครับ แล้วก็กดไปฮะ Firebase Init Enter ไปครับ โอเคฮะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เรากดเลื่อนลงนะครับ มาตรง Hosting นะครับผม เลือกมาแล้วนะ เรากด Space Bar หนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เราค่อยกด Enter ปึ๊บ อือฮึกด Enter เสร็จแล้วเราก็กดไปปึ๊บ เราก็เลือกนะครับว่าโปรเจกต์ของเราคือตัวไหนของเราเป็น Paste Web นะครับปึ๊บ อ่า มันบอกว่า what do you want to use อ่า your public directory นะครับ เราก็ใส่ไปเป็น build slash web กด enter ไปหนึ่งครั้งฮะ อ่า ตรงนี้ใส่ yes เนี่ย โอเค มันบอกว่าจะถามว่าจะ deploy GitHub ด้วยไหม เราก็อย่าพึ่งนะครับ ก็บอกว่า no อ่า เรียบร้อยแล้ว แล้วเราไปทำอะไรต่อฮะ นี่ Firebase deploy นี่ครับ ปึ้ง deploy ไหม อันนี้จริงอ่ะ มันข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่งนะ มันต้องเป็น Flutter build web ก่อน deploy นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของ deploy โอเค ถ้าเกิดว่า deploy แล้วโค้ดเป็นยังไง อ่านี่ มันก็ได้ลิงก์มานะครับ เป็นลิงก์ hosting ของเว็บ Flutter นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ Firebase Hosting Setup Complete นะครับ ตอนนี้นะครับเว็บ hosting ของเรานะครับ test web นะครับ อ่า .web app นะ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม ผมรู้สึกว่าเครื่องผมมันรันแปลกๆนะ คือมันบิวนานมากเลย อันนี้ก็เพิ่งเสร็จอ่ะ เจ็ดร้อยกว่าวิอ่ะ อืม อันนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับ เก้าสิบห้า วิเลย โอ้โห นานจริง ไปกันต่อเลยครับผม ทีนี้เรามา custom หน้า main dot dart นะครับ โดยที่เรามาส่วนของ vote main run app นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง GitHub ไว้ให้ใช้แล้วกันนะครับ แล้วก็โค้ดไว้ใน description นะครับ main dot dart นะ ใช้โค้ดนี้นะครับ ไม่ copy มันเลยฮะ แล้วทีนี้มันจะขึ้นว่า Firebase Initialize App เนี่ย มันขึ้นแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ PubSpec ก่อนนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งแพ็กเกจของ Firebase แพ็กเกจ Firebase มีตัวนี้นะฮะนี่เปิด Terminal ขึ้นมากดไปเลยฮะ อุ้ย ไม่ต้องใส่เลขหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นี่ไง เฮ้ย เกินไปเปล่าเลขหนึ่งมาทำไมเนี่ย โอเคครับ Firebase Pub Add Firebase Database นะครับ B A S E กดเข้าไป อันนี้เราจะติดตั้ง Firebase Database นะครับ นานเกินไปอ่ะ โน้ตบุ๊กผมเนี่ยรู้สึกว่าช้ามากเลยนะ พออัดคลิปแล้วทำไปด้วยช้าจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นติดตั้งแพ็กเกจ Firebase Core นะครับ โอเค เรามี สอง ตัวแล้ว กลับไปดูหน้า main dot dart นะครับ น่าจะหายแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว key ตัวนี้เราเอามาจากไหน หายแดงซะที่ไหนล่ะ เรายังไม่ได้กด add ไป เราก็กด add กด add ไปครับ กด command จุดนะครับ แล้วก็ add library ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาแก้ไขโค้ดตัวนี้นะครับผม A P I key app I D messaging sender I D project I D database U R L นะครับ เรามาเอาตรงนี้ที่เรามาวางนะครับ นี่ มาวางนะครับผม ก๊อปมาทั้งดุ้นเลยครับ มาหน้า main dot dart มาแทนโค้ดเดิม อือฮึ ประมาณนี้นะครับผม ตัวไหนที่เขาไม่ได้ถามหานะ มีตัวนี้เหรอ ใช่ไหม อ่า แล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เขาไม่ได้ถามหา ที่เหลือเขาถามหานะครับ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะฮะ โอเคครับผม ทีนี้ไอ้ส่วนของ main นะครับ มี async แล้วก็ await Firebase initialize app นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ run app เป็นตัว my app นะครับผม ตัว my app เนี่ย เราก็จะปรับแต่งนิดนึงนะครับผม ให้เหมือนโค้ดตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะ นี่ ตัว material app นะครับ เราจะใส่ตัว Future Builder นะครับ ก่อนใส่ Future Builder จะต้องมี Final ตัวนี้นะครับ ประกาศขึ้นมา โอเค ประกาศขึ้นมาแล้ว อือฮึ ลบ con ออก test จะฟ้องนะครับว่า con ฉันหายไปไหน ไม่ต้องใช้ con หรอกฮะ โอเคครับผม ขั้นตอนต่อมานะ ส่วนของ My App เราใส่ฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมา พร้อมกับตัว พื้นที่ของ Home นะครับ Home นะครับ อือฮึเราก็ใส่โค้ดฟังก์ชันนี้ไปนะครับ หมายความว่าให้มัน future ตัวที่เราดึงมานะครับผมว่ามันจะว่างไหม มันจะรู้จักไหมนะครับ ถ้ายังไม่รู้จักหรือโหลดอยู่ก็ให้มันขึ้น วงกลมหมุนไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารู้จักแล้วก็ให้เด้งไปที่หน้าเพจที่เรารู้ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ผมก็จะดึงเป็นหน้าเพจ My Home Page นี้แล้วกัน อือฮึดึงมาขนาดนี้ยังไม่รู้จักกันอีกหรอ Hello Title เท่ากับ Hi โอเค Hi Web อือฮึกด command จุดใส่ con โอเคครับ อ่า โค้ดหน้า main dot dart เสร็จแล้วกด save เข้าไปนะครับผม ทีนี้เราจะมาลองรันดูนะครับ ก็เลือกมาด้านล่างนะครับ เลือกเป็น Chrome แล้วก็ Flutter Run ติดตั้งแพ็กเกจอย่างนานเลย รันไม่รู้จะนานแค่ไหน Multi Device File โอเค ผมเลือกเป็น Chrome โอเค Firebase ได้แล้วนะครับ ก็จะคงมาหน้าแรกนะฮะ สมบูรณ์ดีแหละ อืม เห็นไหมฮะ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าติดต่อ Firebase เรียบร้อยแล้วนะครับผม อืมฮึผมจะเช็คโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ จะปิดตัว banner เป็น false กด save ไป ตัว debug นี้ก็จะหาย หายสิ อ๋อ ต้อง reset นะครับ หายแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับ Firebase เชื่อมกับ Flutter ซะที่ไหนล่ะ Flutter เชื่อมกับ Firebase นะครับผมเวอร์ชันเว็บเนี่ยโอเคนะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ Flutter อะไรต่อไปก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมอยากจะบันทึกความจำเอาไว้ว่าผมทำอะไรมาแล้วมันได้ผลเนี่ย ผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า Flutter เนี่ยทำด้วยเว็บก็หน้าตาดีเหมือนกันนะครับผม ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โย นี่คือเสียงของเด็กวัด